สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะชวนมาทำวาฟเฟิลในกระทะแบบง่ายๆเอาไว้ทำกินกันในครอบครัวสำหรับคนที่ไม่มีเตาทำวาฟเฟิลก็ใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะ เนื้อฟูนุ่มแล้วก็หอมอร่อยใช้ได้เลยนะ ใครชอบทานวาฟเฟิลนะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำกินด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะ เริ่มแรกเลยตอกไข่ไก่ลงไป 3 ฟองค่ะ แม่มิ้วใช้ไข่เบอร์ 2 นะ แนะนำให้ใช้ไข่ที่ใหม่แล้วก็สดนะคะ ตามด้วยนมข้นจืด อันนี้ใช้นมธรรมดาได้เลยนะคะ แล้วก็สีเหลืองไข่สีผสมอาหารนิดหน่อยนะ อันนี้ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ คนผสมให้พอเข้ากันก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายตามลงไปค่ะ วันนี้แม่มิ้วใช้เป็นน้ำตาลทรายแดง ใครไม่มีใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ เราจะคนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์แม่มิ้วใช้ของตราว่าวนะ ใช้ยี่ห้ออื่นได้เลยนะคะ เราจะแบ่งแป้งใส่2ครั้ง ค่อยๆผสมนะคะ จนเข้ากันดี แล้วก็ไม่มีตัวผงแป้งจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ประมาณแบบนี้นะคะ จากนั้นใส่น้ำมันพืชตามลงไปค่ะ แม่มิ้วใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะ ใช้แบบอื่นได้เลยนะคะ คนผสมให้เข้ากันดีก่อนค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่ในส่วนของเกลือป่น น้ำเปล่า แล้วก็กลิ่นวานิลาเพิ่มความหอมลงไป ในส่วนของกลิ่นวานิลาใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้ามีก็ใส่จะหอมกว่านะ คนผสมให้เข้ากันดีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายที่ต้องใส่ก็คือผงฟูนะคะ ให้ใส่ท้ายสุดเลยนะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันดี แล้วเราก็จะพักแป้งไว้อยู่ที่ประมาณ 60 นาที ใครจะพักแป้งนานกว่านี้ก็ได้นะ จะทำให้ตัวแป้งเวลาที่ทำตัวเนื้อวาฟเฟิลออกมาก็จะยิ่งนุ่มขึ้นไปอีกนะคะ หลังจากที่พักตัวน้ำแป้งครบ 60 นาทีแล้วนะคะ ให้คนเล็กน้อยก่อนแล้วก็เราก็นำไปทำวาฟเฟิลบนกระทะได้เลยค่ะ สำหรับตัวไส้วาฟเฟิลนะคะ แม่มิ้วใช้ตามนี้นะ จัดเตรียมได้ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราวางกระทะแล้วก็เปิดไฟ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการทำตัววาฟเฟิลอย่าใช้ไฟแรงนะคะ ทาเนยลงไปเล็กน้อยก่อนค่ะ ใครไม่มีให้ใช้น้ำมันพืชได้เลยนะคะ ทาให้ชุ่มๆนิดนึงนะคะ จากนั้นกระทะก็จะเริ่มร้อนใส่ตัวน้ำแป้งวาฟเฟิลลงไปได้เลยนะคะ ให้ใส่ลงไปความหนาแล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าเราใส่หนานิดนึงเขาจะนุ่มกว่าแบบใส่บางๆนะ จากนั้นก็ใส่ไส้ลงไปได้ตามชอบเลย วันนี้แม่มิวก็ใส่3อย่างก็จะมีลูกเกดข้าวโพดแล้วก็ฝอยทองนะคะ เรียบร้อยเราก็จะใส่ในส่วนของตัวน้ำแป้งลงอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ปิดฝาพักทิ้งไว้ประมาณที่ 3-4 นาทีขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านอีกทีนึงนะ ให้คอยสังเกตเอานะคะ อันนี้ก็ครบที่ 4 นาทีนะของแม่มิวนะคะ ให้พลิกดูข้างล่างแบบนี้ค่ะ ถ้าได้ประมาณแบบนี้นะ ก็ให้พลิกกลับด้านได้เลย แล้วก็ปิดฝาพักทิ้งไว้อีกสักประมาณ 2 นาทีนะคะ อันนี้ครบที่ 2 นาทีนะ โดยประมาณนะคะ เราก็ดูข้างล่างนะคะ นี่เลยนะ ได้ประมาณแบบนี้ก็เป็นอันสุกนะคะ พร้อมทานได้เลยค่ะ เราจะค่อยๆทำแบบนี้ไปจนหมดนะ แต่อันนี้แม่มิวจะทำอันแรกให้ดูนะ อันที่เหลือจะ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ตักแบ่งเป็นชิ้นแล้วก็พร้อมทานได้เลย แนะนำให้ทานตอนที่ร้อนๆหรือว่าอุ่นๆแบบนี้ เนื้อของเขาจะนุ่มแล้วก็หอมอร่อยกว่าแบบที่เย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะร้อนมากๆนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะ จริงๆนำออกจากกระทะได้เลยนะ แต่อันนี้เพื่ออรรถรสนะคะ แม่มิวก็ทำในกระทะแบบนี้ให้ดูนะคะ นี่เลยนะ เนื้อที่ได้ ฟูนะคะ แล้วก็มีความหอมมากๆเลยนะ นี่ก็เริ่มเย็นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแม่มิวจะจับให้ดูนะ นี่เลยนะคะ ให้คิดเสียว่าเป็นรังผึ้งวาฟเฟิลละกันนะคะ วันนี้เราก็ทำวาฟเฟิลแบบง่ายๆสำหรับคนที่ไม่มีเตาวาฟเฟิลนะ นี่เลยนะ น่าทานสุดๆเลยค่ะ ก็ถือว่านุ่มใช้ได้แล้วก็อร่อยเลยนะคะ ถ้าใครไม่มีเตาก็ลองทำกินนะ ใครทำได้แบบไหนก็มาเม้นบอกแม่มิวนะคะ วันนี้ยังไงแม่มิวต้องขอตัวก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ไปกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของแม่มิวเดี๋ยว เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ